ข้ามีข้อเรียกร้องอย่างหนึ่ง มอบเหลียวฉางซ่านให้ข้า
ต้องการเข้าไปทำไม
ไม่ต้องถามมากส่งตัวเข้ามา
ไปพาตัวเข้ามา
ขอรับ
ขอรับ
เจ้าถอยออกไป
อย่างเศร้าหากรู้ว่าเจ้ามีจิตใจโหดเหี้ยมดังหมาป่าเช่นนี้ข้าไม่ช่วยเจ้าแน่
คุณหนูชุย ข้าช่วยเขาย่อมมีเหตุผล อย่าขยับ
หากไม่บีบเขา เขาจะไม่ทำร้ายสืออี
แม่ทัพหยาง เจ้ามาช่วยข้าแล้ว
อย่าพูดมากมากับข้า เตรียมรถม้าไว้ให้ข้าหนึ่งคัน
เตรียมรถ
ขอรับ
ขออภัยด้วยท่านไร้วรยุทธ์และเป็นตัวประกันที่ดีกว่า ไป ท่านขับรถม้า ท่านอ๋อง ข้าไม่ทำร้ายนาง ท่านตามข้าไปได้รอถึงหนานเซียวอย่างปลอดภัยข้าจะปล่อยนางเอง
หยางเศร้า หากกล้าทำร้ายนางแม้แต่เพียงนิด ไม่ว่าจะเจียงสุยทางใต้ทะเลทรายตะวันตกหรือตำหนักในยมโลก ข้าก็จะไปเอาชีวิตเจ้าด้วยตัวข้าเอง
หยางเศร้ามีความจำเป็น ท่านอ๋อง ล่วงเกินแล้ว
จูงม้ามา
ขอรับ
เชอะ
iQIYI.